สวัสดีครับพบกับผมรับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้เรามาดูบรรยากาศลิเกเรกกันนะครับทุกคนนี่นะครับศิลปินก็ยังคงอยู่นะครับอีกงานลูกฟ้านะครับสวัสดีครับเอกนัครับไม่ได้เจอนายงันเลยนะครับ ครับนครับวันนี้ก็เป็นคลิปไปเลยนะครับได้เจอกับเพคลูฟ้าวันนี้สนุกมากเลยครับน,นี้มันมากน,นมันมากครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากผมชอบพระเอกแนทพูดภาษาใต้ใช่ไหมครับ เขาคงไม่เคยพูดเลยภาษาตายไม่เคยพูดเลยนะภาษาตายนะครูไม่รู้พูด,ดยังไงนะโอ้สุดยอดครับนะเดี๋ยวเราฝากงานของอลุงฟ้ากิตตดาวัน<อ>ที่ไหนครับต้องฝากงานวันที่15เป็นต้นไปนะครับก็ชมว่าสถานที่ที่ไหนเนี่ยก็คือตามเพจได้เลยนะครับตอนนี้ลิเกทุกคนแล้วก็ลุงฟ้าเองก็ลงตลารางงานไว้ที่หน้าเฟพจไปกรฟยียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฝากงานไว้ครูด้วยวันที่20 21นะครับผมพิสิกา่เจอกันนะครับนี่นะครับทุกคน แล้วทุกคนเข้ากลุ่มปิดด้วยเนาะกลุ่มปิดด้วยนะครับสองวันสองวันครับผมสองวันราคาเดียว299บาทจ่ายทีเดียวจบเลย2วันครับนี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่าได้คุยกับพใคเอกแนทนะครับไม่ต้องคุยแบบเยอะนะทุกคนก็ให้พักผ่อนนะครับนี่นะครับทุกคนก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับอันนี้น้องนุ่นนะครับน้องนุ่นนี่น้องนุ่นนะฮะ

วันนี้ทำไมสนุกจังเลยครับสนุกมากครับผู้ชมเยอะด้วยเราได้แอบเห็นพระเอกนุ๊กแอบขำด้วยนะขำมากครับวันนี้ก็าเป็นกำลังใจให้กับบ้านบารมีแล้วก็บ้านเทลิเชียนด้วยนะครับใช่งรนขในก็ใกล้บ้านใครก็ไปรูไปรับชมรู้เชียกันนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับไม่ผิดพลาดหวังวันที่15นี้นะครับลูกฟ้ากิตดาบารมีไปเล่นที่ไหนครับผมที่อ่างทองอ่างทองที่ยังรู้เลยผมจำไม่ได้ ก็เราตามมาเนาะเราถึงรู้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่อ่างทองครับวันที่15โอเคเดี๋ยวไปด้วยครับขาขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเซลฟี่นิดนึงนะครับหนึ่งสองมขอบคุณครับก็ถ่ายในตัสั้นนะครับสั้นนะครับอ่าสั้นแต่เด้๋ยว่าได้ใจความมาทุกคนนะนะครับผมแม่เรียกแม่แล้วนะครับเรียกแม่แล้วนะครับเออนะครับอ้อยไม่เป็นไรทุกคนไม่ได้ลำหายก็ได้กำลังจะทัก เดี๋ยวเราไปปิดท้ายตรงที่น้องนุ่นนะนะครับเห็นแต่ว่ากำลังจะทานแล้ก็อลงอปไม่ลืมก็ยกนาแล้วนานแล้วไม่เห็นจงอนแล้วงน่เอนยกขึ้นมาตั้งหลารอเดี๋ยวไปทางน้องขวัญใจหน่อยครับเดี๋ะไปกล้องขนึ่งหนึ่คหนึเงหนึ่งหนึดงหนึ่ลหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึน้ง วันนี้สนุกมากเลยสมยศนี่สมยศนี่เกยตายตั้งนานแล้วใช่ไหมค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน<อ>ดูบ่อยไงขอบคุณนะคะนะครับให้น้องฝันจนะ,ะฝากไปถึง FC ที่ดูเราะนะครับขอบคุณนะคะ,ขอ,คะ,คะขอบคุณ FC นะคะของบ้านลมทุกคนขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูฝันนะคะอยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเนาะรักเอ็นดูกันไปนานๆครับผม ตั้งใจทําหน้าที่ของตีให้ดีพุ่งพุ่งนี้บอกหน่อยว่างานที่บ้านไหนครับผมที่บ้านโนนหมันโนนสูงค่ะชื่อชื่อชื่อบ้านอะไรนะใช่ไหมโนนหมันใช่ใช่โนนหมันโนนสูงเนี่ยโนนสูงใกล้ๆตรงนี้หรอค่ะที่ว่มามันจะเลยเลยตลาดมาทางที่จะไปบ้านเพื่อมะใกล้ห่างจากนี้ประมาณสี่ห้าโลไหมโอเคชื่อ,ช,อชื่อว่าหมู่บ้านโนนหมันค่ะโนนหมันนนสูงจะได้ไปถูกจะได้ไปถูกอ่าโอเคไปเที่ยวกันนะคะพรุ่งนี้แม็กพี่ไปนะครับจริงปะไปครั้งแรกจริงนะเอาดิแต่ว่าผมไม่ถึงที่สว่างครับ ูเสื้อนอนงานอะไรไม่แน่ใจว่างานอะไรอะค่ะก็บอกว่าน้องนุ่นก็ไปด้วยใช่ไหมนุ่นไม่ได้ไปนุ่นไม่ได้ไปแค่สมยศครับคณะคณะขวัญนี่เขาเขาเขาบอกว่ารับเชิญน้องนุ่นไปด้วยไม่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 ีไม่มีน้องนุ่นเล่นเล็กๆแค่สองนะน้องนุ่นเล่นแค่ลุงฟ้ากับสอนลักษณ์ครับก็ยังว่าก็ยังสงส์รับถ้าม่เชิญนุ่นมีร้องเพลงพวกนี้นุ่นมีงานร้องเพลงอ๋อน้องนุ่นติดงานใช่เขาไปลอยฟ้าว่าน้องนุ่นจะไปช่วยน้องขวัญด้วยก็ท้วางก็น่าอาจจะได้้ไปบาง งานตรงกันตลอดไงอ๋อโอเคอเครับผม<า>เดีย๋ยวเรามาเซลฟี่นหน่อยแล้ว เกิดใครอะอน้องปอนด์เกิดแม่มาลาค่ะเอาเหรออูโชคดีมากเลยนะได้สวัสดีครับแมงกะบี้ครับสวัสดีครับแมงกะบี้แมงกะบี้แม่มาลาครับผมครับขอบคุณครับผมอูโชคดีจังเลยได้นกกระเด็ดอุ้ยพอได้ไหมอ้ยดีดีแม่มาลาเจ้ากอดเผื่อเยอะ น้องควานไปอ่านคำรองไหมเดี๋ยวตอนนี้ไปถ้าไม่งั้นคอนสวัางยังไ่ได้ไปโซนบ้านพี่ฝั่งนู้นไปถือบนะคะฟัไม่ไปละเพี่นะโอ้ได้กอดกันด้วยเลยครับน okay. ี่คือความรักของเอซนะครับผมด้อมนะครับทุกคน นนนค่ะไก่อนะเกับแม่ะกับแล้วนะไม่เ่เลยเลมันไกลนะอ๋อเลยมันไกลนาะอ่านะครับพักผ่อนเอยเจนะครับพี่เอกหนูครับ สุดยอดทุกคนนะฮะบอกเลยว่าวันนี้สุดๆมากนะครับลิเกสนุกมากๆเลยนะนะครับ้องนู่นนะครับลิเกสนุกมากๆเลยนะครับก็พรุ่งนี้นะครับทุกคนนะครับไปเจอกันที่บ้านโนนหมันใช่ไหมที่น้องขวัญใจบอกเมื่อกี้นะครับอยู่อำเภอโนนสูงนะครับผมบ้านโนนหมันนะครับอยู่อำเภอโนนสูงนะครับนี่แหละครับนครราชสีมานี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแม็กกี้ก็จะไปถ่ายหน้างานให้กับ FC ได้รับชมกันผมอยู่อีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ถ่ายลิเกคณะสมยศลูกอ่างทองไม่เคยถ่ายคณะนี้มาก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเมาดูกันเนาะว่าคณะสมยศลูกอ่างทองเนี่ยเล่นเป็นยังไงบ้างน,นะครับหลังจากที่เราได้ดูลิเกลุ่งฟ้ากฤษดาบารามีแล้วก็สอรักเพชรวิเชียนนะครับซึ่งสนุกมากนะครับ แต่น้องขวัญใจอยู่คณะนี้นะครับน้องก้องสายันน้องออาออมอรัตัดนะครับโอ้โหตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวแมงกพี่จัดให้แต่วันนี้แมงกพี่ต้องไปโหลดคลิปก่อนนะครับเพราะว่าผมถ่ายปุ๊บผมต้องโหลดเลยเดี๋ยวผมไม่มีเวลาโหลดนะทุกคนนะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ที่พรุ่งนี้นะครับบ้านนนสุขนะครับสําหรับคลิปนี้นะครับนาตีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ